นี่จ้าทุกคนบรรยากาศช่วงเช้านะคะ นี่จ้า Ning ก็ตื่นแล้วนะคะ ทุกคน Ning ก็ตื่นมาทานอาหารเช้านะคะ ทุกคน เตรียมตัวที่จะออกเดินทางนะคะ เราจะออกเดินทางต่อไปที่ลานสกีนะคะ ที่ Åre นะคะ ทุกคนที่สวีเดนนะคะ ดูจ้าทุกคน ตื่นแต่เช้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือข้ามฟากเขานะคะ ทุกคน นี่จ้า ก็คือยังมืดๆอยู่นะคะทุกคน นี่จ้า ก็จะมีน้ำแข็งนิดหน่อยนะคะ ในทะเลนะคะ ไปดูกันจ้าว่าฝั่งนี้จะมีน้ำแข็งเยอะไหมนะคะ ทุกคนนี่จ้าก็จะมีน้ำแข็งนิดหน่อยนะคะ นี่จ้าน้ำแข็งในทะเลนะคะ นี่ Ning ก็นั่งทานข้าวริมหน้าต่างนะคะ ทุกคนก็คือนั่งทานอาหารเช้านะคะ ก็จะอยู่ริมหน้าต่างของเรือนะคะ นี่จ้าเราอยู่ริมหน้าต่างของเรือนะคะ ขอบอกว่าเราถึงสต็อกโฮล์มแล้วนะคะ ทุกคน นี่จ้าขอบอกว่าเรือก็ไม่ได้เปิดไฟแล้วนะคะ ทุกคนตอนเช้าเขาปิดไฟนะคะ ทุกคนนี่จ้านี่ ตอนนี้ก็ถ้าคนที่ไม่ออกจากเรือนะคะ ก็นอนยาวได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเรือก็กลับฟินแลนด์นะคะ เราก็กลับพร้อมเรือเลยนะคะ ถ้าใครมาแบบสนุกสนานมาดื่มมากินมาเที่ยวก็คือ นอนยาวเลยนะคะกลางวัน หรือบางคนเขาก็จะออกไปเที่ยวสวีเดนนะคะ เขามาเขาก็กลางวันก็จะมีเวลาให้เราออกไปเที่ยวในเมืองสต็อกโฮล์มนะคะ ทุกคนไปช้อปปิ้งไปเที่ยวนะคะ ตอนเย็นมาก็เรือก็จะกลับฟินแลนด์นะคะ นี่จ้า Ning ว่าซื้อตั๋วนี่คุ้มนะคะ ทุกคนถามว่าแพงไหมไม่แพงนะคะ เพราะว่ามันไปกลับนะคะ ทุกคนก็คือสนุกนะคะ ทุกคนก็คือมันไปกลับ ไปกลับแล้วเราก็เขาก็เรือก็จะหยุดจอดอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะคะ ทุกคน ให้ผู้โดยสารออกไปนะคะ ออกไปช้อปปิ้งในสต็อกโฮล์มนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาตอนเย็นเรือก็จะออกตอนเย็นนะคะ Ning ก็ได้ลงมาที่รถแล้วนะคะ ทุกคนเราก็พร้อมที่จะเอารถออกนะคะ เราก็ต้องมานั่งรอนะคะ ทุกคนนี่จ้ะนี่รถ อันนี้คือที่จอดรถในเรือนะคะ ทุกคนใหญ่โตมากนะคะ ก็จะมีรถพ่วงก็เยอะนะคะ รถขนส่งนะคะ เขาจะส่งของอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่จ้ะแต่ละคนที่มีรถที่จะเอารถออกนะคะ ถึงเวลาเขาก็จะมานั่งรอนะคะ ทุกคน นั่งรอเรือเขาเทียบท่าแล้วเขาก็จะปล่อยรถออกนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ สำหรับคนที่มาแบบไม่ได้เอารถมานี่ก็คือสามารถกินเล่นเที่ยวนอน สบายเลยนะคะทุกคนนี่จ้ะ พวกหนิงก็รอเอารถออกนะคะทุกคนนี่จ้ะ นี่เขาก็เริ่มปล่อยรถออกแล้วนะคะทุกคนนี่ ขอบอกว่าเรือลำนี้ก็จะบรรจุรถได้เยอะอยู่นะคะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นที่บรรจุรถ บรรจุรถบรรจุคนนะคะทุกคนนี่จ้ะ นี่ขอบอกว่าถึงสต็อกโฮล์มแล้วนะคะทุกคนนี่ ขอบอกว่าสต็อกโฮล์มไม่มีหิมะนะคะทุกคนหิมะละลายหมดแล้วนะคะ นี่จ้า นี่ Ning มาเรือลำนี้นะคะทุกคน จอดให้เราออกนะคะ สต็อกโฮล์มก็คือหิมะหมดแล้วนะคะทุกคนก็คือหิมะละลายแล้วนะคะ ทะเลก็มีน้ำแข็งนิดหน่อยนะคะทุกคนก็คือหิมะเขาก็ละลายเนาะ แต่ Ning ว่าคิดถึงป่าเห็ดเลยนะคะทุกคน <laughs> คือมาถึงที่นี่แล้วหิมะเขาละลายนะคะ แต่ว่าพวก Ning ก็จะไปลานสกีอยู่ Åre นะคะ ก็จะขับรถขึ้นไปอีกประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะทุกคน ก็จะขึ้นเหนือสวีเดนไปหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ถึงภาคเหนือนะคะ จะอยู่ไม่ถึงกลางประเทศแล้วก็ไม่ถึงภาคเหนือนะคะ นี่จ้าก็คือขับรถขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะมีหิมะเยอะๆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนี่จ้ะนี่บรรยากาศเอาบรรยากาศที่เมืองสต็อกโฮล์มมาฝากนะคะทุกคน สต็อกโฮล์มหิมะละลายหมดแล้วคือ ดีต่อใจมากเลยคิดถึงป่าเห็ดมากเลยนะคะทุกคนนี่จ้ะพวก Ning ก็จะเดินหน้าต่อไปนะคะ ก็ชมกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนี่ มาดูถนนสต็อกโฮล์มที่สวีเดนกันนะคะทุกคนว่า ถนนเขาเป็นยังไงนะคะทุกคนถนนเขาก็ดีนะคะ นี่จ้าสามี Ning ก็ขับรถนะคะ สามี Ning นี่คือไปประเทศไหนก็คือเช่ารถขับประเทศนั้นเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามาสวีเดนเราเอารถตัวเองมาได้นะคะ อันนี้เป็นรถของพวก Ning นะคะ ก็คือเอามาได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าไปประเทศอื่นๆ เราไม่สามารถขนรถไปได้นะคะทุกคน ถ้าประเทศแถบนอร์เวย์สวีเดน ฟินแลนด์ แถบเดนมาร์ก แถบสแกนดิเนเวียนะคะ เราเอารถไปได้นะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะมีเรือนะคะ เรือข้ามฟากนะคะทุกคน แต่ละประเทศเขาจะมีเรือขนรถแล้วเราก็ขับในถนนแล้วเราก็ขึ้นเรืออะไรอย่างนี้นะคะทุกคน สะดวกสบายนะคะ นี่จ้าที่สวีเดนก็จะมีอุโมงค์ยาวนะคะทุกคน อุโมงค์ใต้อุโมงค์ขับรถนะคะ ก็จะยาวนะคะ ยาวหลายกิโลอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน นี่จ้า ก็คือสวีเดนนะคะ เขาก็จะขับรถไปนอร์เวย์ได้นะคะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ ป้ายออสโลนะคะ ก็คือเขาจะขับรถไปหากันได้นะคะ นี่จ้า Ning ก็จะขึ้นไปเมือง Åre นะคะทุกคน มันเป็นลานสกีนะคะทุกคน Ning จะพาไปเล่นสกีกันนะคะทุกคน เป็นลานสกี เป็นเมืองสกี เป็นลานสกี มันก็จะอยู่ในหุบเขาที่สวยงามหน่อยนะคะ ไปจ้า เราลอดอุโมงค์มายาวนานแล้วนะคะทุกคน นี่ออกจากอุโมงค์สักทีนะคะ นี่จ้าถนนที่สวีเดนก็จะขับรถง่ายนะคะ ก็เหมือนกันกับที่ฟินแลนด์นะคะ นี่จ้าไปกันจ้า ไปเรื่อยๆเลยจ้า สต็อกโฮล์มก็คือไม่มีหิมะนะคะทุกคน นี่จ้าทุกคนขับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่ Ning ก็ถ่ายคลิป <laughs> ใกล้ๆจะถึงนะคะทุกคน ก็หิมะเยอะแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มจะมีภูเขานะคะ เพราะว่าลานสกีเขาจะทำในที่ที่เป็นภูเขานะคะทุกคน ก็จะเริ่มมีหิมะแล้วนะคะทุกคน แถบนี้ก็หิมะเยอะแล้วนะคะทุกคน นี่จ้ะ นี่ชมกันเรื่อยๆจ้า หิมะก็เริ่มเยอะแล้วนะคะทุกคน นี่ใกล้ถึงลานสกีแล้วนะคะทุกคน
นี่นะคะทุกคนเราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ นี่จ้าบรรยากาศนะคะ ใกล้ถึงลานสกีแล้วนะคะทุกคน Ning ก็ตัดต่อคลิปเอาแบบว่าให้มันถึงเร็วๆนะคะทุกคน นี่จ้า ข้างทางก็จะมีน้ำตกน้ำแข็งนะคะทุกคน นี่จ้า สวยงามมาก ตรงไหนที่มีภูผาหินนะคะ เขาก็จะมีน้ำตกน้ำแข็งนะคะ นี่จ้าสวยงามมาก ถนนฟินแลนด์สวีเดนถ้ามีภูผาแบบนี้ ก็จะมีน้ำตกน้ำแข็งนะคะ นี่จ้าทุกคนถึงที่พักก็ตอนเย็นตอนค่ำเลยนะคะทุกคน นี่จ้าสะพานตรงนี้ก็จะเป็นสะพานสกีลิฟต์นะคะ นี่บรรยากาศจากห้องนอนนะคะ ทุกคน Ning นอนก่อนนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้ Ning จะมารีวิวห้องพักให้ชมนะคะ อันนี้เป็นวิวจากระเบียงห้องนอนนะคะ ทุกคนมาดูกันจ้ะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะพรุ่งนี้ Ning จะรีวิวห้องพักให้ชมนะคะ เพราะว่าคืนนี้ก็คือมืดแล้วนะคะ Ning ก็เหนื่อยด้วยนะคะ ทุกคน Ning ก็อยากพักผ่อนแล้วนะคะ ขอเวลาพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องพักให้ชมกันนะคะ ห้องพักริมทะเลสาบนะคะ ติดกับลานสกีนะคะ คือเลิศอยู่นะคะ ทุกคนสวยอยู่นะคะ นี่จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอเวลาไปพักผ่อนก่อน